เออ อันนั้นเนาะ คือดีคันนึงเรื่องพอดี
สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับ ผมธีรชัย รัตนโชตินะครับ แจ็คหรือว่าใดนะครับ ที่พามาเบิ่งความร่วมแฮงร่วมใจของชุมชนหนองไฮนะครับ ชุมชนหนองไฮนี่จะมีบุญบั้งไฟมื้อวันที่ 11 12 พฤษภานะครับ 12 มื้อจูดนะครับ เป็นบั้งไฟขนาดท่อ 3 นะครับผม แต่ที่เห็นนี่ก็คือ พี่น้องบ้านเฮานะครับ บ้านหนองไฮเฮานี่แหละ มาซอยกันเฮ็ดฐานบั้งไฟนะครับผม มานำกันมากหน้าหลายตานะครับ นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็สิมาเป็นท่านผู้ชมหลายๆนะครับ <laughs> เฮ็ดกันอีหลีก็อยู่บ่กี่ท่านนะครับนี่ นี่ก็เป็นแม่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 นะครับ เพิ่นก็ไลฟ์สดอยู่นะครับ บอกพี่บอกน้องเพิ่นคือกันนะครับ มื้อวันที่ 11 12 พฤษภานะครับๆ
มาหลาย
ผู้ใดที่เบื่อสนามบั้งไฟแสนนะครับ สิมาเบิ่งบั้งไฟหมื่นนะครับ ขนาดท่อ 3 นะครับ จักบั้งครับแม่ผู้ใหญ่ จักบั้ง
โอ้ ตอนนี้แค่ 10 กว่าแล้วล่ะ
เออครับ เบื้องต้นตอนนี้ก็ประมาณ 13 บั้งนะครับผม บั้งไฟท่อนิ้วท่อหกหุ่นนี่นับบ่ได้นะครับ
เยอะแยะ
เยอะนะครับผม ครับผม
บ้านเฮา
ครับ ฝากไปถึงทีมงานบั้งไฟท่อ 3 นะครับ
ผู้ใดที่บ่มักสนามใหญ่มาสนามน้อยเด้อ
ผู้ใด สนใจนะครับ นำบั้งไฟเข้ามาเสียค่าหางทำการแข่งขันได้เลยนะครับผม
หรือว่าใด
หรือว่าใดนะครับ อันนี้ครับ นุเพิงหลวงนะครับผม
ไม่ ครับ ไม่ เพิ่นเปลี่ยนแล้ว แบ่งหยังก็เหรอ แบ่งทองคำ แบ่งทองคำ
อ๋อ แบ่งทองคำบ่ครับผม
เพิ่นดังแล้ว เพิ่นแยกตัวมาจากเพิงหลวงนะ
<laughs> ดังแล้วแยก ดังแล้วแยก แยกวง
เอาหูยุคใหม่ก็มีว่ะ เอาหูยุคใหม่ก็มีว่ะ
เอาหัวงูยุคใหม่
เอาหัวงูยุคใหม่นะครับ นี่แหละเจ้าฉบับเพิ่นนะครับ
เออ วันนี้เจอกันกับหนิงธุรกิจสุจริตอยู่นี่
ครับ ผู้ใดสนใจก็
หนิงธุรกิจกับเขาเด้อ
นำบั้งไฟเข้ามาสับแข่งขันได้เลยนะครับ <laughs> นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตไปจับไม้จับไหลซอยเพิ่นก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม